ทุกวัน ดังนั้นพวกเราจึงขอเรียกร้องให้นางสาวแพทองธารชินวัตรแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยทันทีเพื่อเปิดทางให้เกิดการตรวจสอบโดยอิสระและรักษาศักยภาพของสถาบันการเมืองไทยอีกทั้งเพื่อให้ประเทศไทยมีผู้นำที่สามารถเข้ามาบริหารเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประชาชนได้อย่างแท้จริง หากไม่มีการดำเนินการใดๆภายในระยะเวลาอันเหมาะสมพวกเราขอสงวนสิทธิในการเคลื่อนไหวโดยสันติตามหลักสิทธิมนุษยชนและรัฐธรรมนูญทวงถามความรับผิดชอบต่อกรณีดังกล่าว ขอให้เสียงของประชาชนได้รับฟังอย่างแท้จริงด้วยความเคารพในอำนาจอธิปไตยของประชาชนชาวไทยกลุ่มคนภูเก็ตรักชาติค่ะ ต่อจากนี้นะคะเดี๋ยว
คือมีหลายคนที่ปรึกษานะครับเพราะบอกแล้วเมื่อกี้ตามรายการเราเนี่ยหลังจากร้องเพลงชาติแถลงการเดี๋ยวเราจะไป วน สะพานหินแล้วกลับมาแต่ ก็มีคนบอกมาว่า ปัจจุบันตอนนี้คนกำลังเข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้น ขอเสียงว่า เราจะอยู่ตรงนี้ต่อไหม อยู่ต่อนะงี้เอางี้ครับงั้นเอางี้ครับเพราะว่าอาจจะมีประชาชนที่รอเราอยู่ระหว่างทางงั้นใครก็แล้วแต่นะครับอยากต้องการจะไปกับขบวนผมว่าผมจะให้รถของโค้ชเจี้ยวอยู่ไหนเอ่ย นะรถโค้ชเจี้ยวของไปเวียนนะถ้าไปเวียนนะเดี๋ยวกลับมาแล้วให้ใช้รถโค้ชเจี้ยวเนี่ยนำไปใครอยากจะไปกับขบวนก็ไปใครอยากอยู่ตรงนี้ก็อยู่เพราะตรงนี้เราก็จะเป็นจุดที่ว่าคนมาเนี่ยจะได้ไม่มี จะได้มีคนอยู่ นะครับเอางั้นดีกว่าไหมครับ ใช่ให้โกเจียวนำขบวน นู่นไงนู่นไงนู่นไงแล้วโกเจียวอยู่นู่นโกเจียวรอครับเดี๋ยวโกเจียวจะนำขบวน ชุดหนึ่งนะครับใครจะไปโกเจียวก็จะได้สนุกสนานที่จะไปโฆษณา ใช่ใช่ก็ในจุดนี้นะครับ ต้องไปแล้วไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็ให้โกเจ้าไปในส่วนตรงที่จะไปโฆษณาบอกแล้วว่าเราจัดกันไปตามธรรมชาตินะครับไปตามธรรมชาติ เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปฟิกว่าเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างงู้นนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับใครนะครับใครที่คิดว่าอยากจะขึ้นมา แสดงออกแสดงความคิดเห็น แสดงเหตุผลนะครับในส่วนที่เราคิดว่าไม่อยากจะให้นายกคนนี้บริหารประเทศต่อแล้วก็เชิญเลยครับเชิญนะครับ
มีใครไหมคะ
ยังมีครับยังมีอยู่แล้วอย่างน้อยที่สุดก็เนี่ยคุณดอนนี่แหละ <laughs> ยาวได้หลายชั่วโมงผมจำได้วันที่เราไปต่อต้านคาสิโนกันที่สะพานหินคุณดอนเล่นคนเดียวประมาณ2 ชั่วโมง
อยากบอกเล่านะคะสถานการณ์เขมรวันนี้นะคะ ด้วยคลิปหลุดนะคะด้วยคลิปที่ท่านผู้ใหญ่อังเคิลนะคะทำหลุดนะคะ ข่าวพนมเปญตีไปตามสื่อต่างๆของเขานะคะ ว่า รัฐบาลไทยยอมรับ ว่าเราบุกรุกดินแดน นะคะกลายเป็นว่าสิ่งที่นายกเราพูดนะคะ กลายเป็นว่าสิ่งที่คลิปหลุดนายกมาพูดกับเขานะคะกลายเป็นยอมรับและถามว่า ถ้าเกิดเขาเอาสิ่งนี้นะคะไปต่อรองในศาลโลกเขาได้เปรียบ ใช่ไหมคะทุกอย่างคือเขาได้เปรียบหมดเลยและข่าวนะคะวันนี้ ที่
สวนเฉลิมพระเกียรติ
พนมเปญ ประชาชนชาวเขมรนะคะ
หรือว่า ลานมังกร
รวมตัวกันปกป้องประเทศเขานับแสนคน นะคะ ช่วยปกป้องฮุนเซน ปกป้องประเทศบอกว่าคนไทยลุกลานถามว่าความจริงคืออะไรคะ
ประมาณนี้ฮะ
ความจริงคืออะไรคะ
ภาพบรรยากาศ
ความจริงคือเขาทำกับเราก่อนถูกต้องไหมคะ เมื่อเราขอเขาบอกว่า คุณกรุณาถอยออกไป
ตอน
แต่ดื้อเหลือเกินถอยไปแต่เติมกำลังถอยไปแต่เติมกำลังและนายกเราบอกว่าเดี๋ยวจะมาเจรจา กับทหารเรา เจรจาว่าให้อยู่เฉยๆเจรจาว่าให้เปิดด่านให้ค้าขาย ทั้งที่เขาอะมาพร้อมอาวุธครบมือ และสุดท้ายก็ อังเคอร์ก็ปล่อยคลิปเพื่อตัวเพื่อการเมืองของเขาเองประเทศที่ไม่มีความเจริญเลยถนนหนทางยังเป็นฝุ่นอยู่เลย ถนนหลักๆนะคะเป็นถนนอย่างนี้เป็นถนนดินเป็นเหมือนบ้านเราแต่พอเข้าตรอกเข้าซอยคือฝุ่นตลบ ความเจริญยังไม่มีเลย แต่ ทำไมการพูดเขาการเกมเขาเหนือกว่าเราเหลือเกิน บอกนายกเถอะค่ะทำไม่ได้ ออกไป ใช่ไหมคะ ทำไม่ได้ออกไป ปล่อยให้คนที่เขาทำได้เขามีความสามารถเขารู้ทันเกมมาบริหารหรือ เธอนั่งเป็นนายกสวยๆก็ได้ นะคะแต่อย่าออกมาพูดอะไรให้ประเทศชาติมันเพลี่ยงพล้ำมากไปกว่านี้เลย
ประมาณนี้
การไปเจรจา JBC เรื่องดินแดนเอาอะไรไปให้เขาเราทราบไหมคะ เขาออกมาชี้แจงเราไหมคะว่า JBC ที่ไปประชุมมาเอาอะไรไปแลก ในเมื่อบอกว่าอยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวจัดให้นายกเราพูดแล้วถามบนโต๊ะเจรจาไอ้1 ต่อ 200,000น่ะ ทำไมไม่ออกมาคัดค้านทำไมนั่งเงียบไป1 วันจนเขาแถลงไปแล้วกระทรวงการต่างประเทศเราถึงออกมาพูดว่าเราไม่ได้ยอมรับ1 ต่อ 200,000มันคือทรัพยากรธรรมชาติมันไม่ใช่ปราสาททั้งหลายที่เห็นหรอกค่ะถ้ามันตีเส้นมันลงทะเลมันคือน้ำมันมันคือแก๊สมันคือธุรกิจที่เขาพูดกันแล้วว่าเขาจะทำร่วมกัน สุดท้ายเขาอาศัยการเมืองนี้ปลุกคนในประเทศเขาแล้วคนในประเทศเราเป็นยังไงล่ะคะตามเขาตลอด ฮุนเซนเองประเทศเขาเจอสงครามมายาวนานมาก หัวใจเขาไม่มี เขาฆ่าคน2 ล้าน 3 ล้านคนเพราะความที่เขาแข่งแย่งชิงดีกันมามีอำนาจไปดูได้เลยค่ะที่